สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน มาพบกันเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ และวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่กำลังชื่นชอบแบบบ้านสไตล์คอนเทมโพรารีและหลังคาทรงปั้นหยา ต้องอย่าพลาดเลยนะคะ เพื่อเป็นไอเดียให้กับสมาชิกทุกท่านที่กำลังมองหาแบบบ้านทรงนี้อยู่ จะสวยแค่ไหนถูกใจมากน้อยขนาดไหน ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านชั้นเดียว สไตล์คอนเทมโพรารี หลังคาเป็นทรงปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องรอนเชิงชายสีน้ำตาล ตัวบ้านถูกยกระดับพื้นสูงขึ้น ระดับนี้ทาด้วยสีเทาโทนสีเข้ม ซึ่งปิดขอบด้วยบัวสีขาว ทำให้ตัวบ้านนั้นดูมีมิติ มีอะไรมากขึ้น ผนังภายนอกบ้านทาด้วยสีเทาโทนสีอ่อน สลับกับไม้ฝ้าทาสีน้ำตาล ซึ่งตกแต่งปิดขอบด้วยบัวสีขาวอย่างสวยงาม บริเวณเสาด้านหน้าบ้านมีทั้งหมดสามต้น มีการประดับตกแต่งเพิ่มความสวยด้วยการกุหินทราย ปิดขอบบัวสีขาวลงไป ทำให้ตัวบ้านนั้นดูโดดเด่น และแถมยังมีการติดตั้งโคมไฟส่องสว่างยามค่ำคืนทั้งสามต้น ด้านหน้ามีพื้นที่ในส่วนของระเบียงขนาดใหญ่ พร้อมกับม้านั่งสำหรับนั่งเล่นพักผ่อน ภาพบ้านมุมนี้จะเป็นมุมกว้าง จะเห็นหน้าต่างรอบๆบ้าน ซึ่งเลือกใช้กระจกสีดำ วงกบอลูมิเนียมสีขาว ตกแต่งปิดกรอบหน้าต่างด้วยบัวสีขาวอีกชั้น บันไดทางขึ้นลงจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของระเบียงบ้าน เมื่อเข้ามาภายในบ้านจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ตกแต่งเป็นโทนสีขาว ตัดกับบัวพื้นน้ำตาลสีเข้ม ฝ้าเพดานเป็นฝ้าแบบหลุมทาสีขาว ซึ่งประดับตกแต่งด้วยโคมไฟสไตล์วินเทจ เข้ามาดูต่อในส่วนของห้องนอน ห้องนี้ตกแต่งออกมาแบบเรียบง่าย ลักษณะเช่นเดียวกับห้องโถง เป็นโทนสีขาว เน้นปูกระเบื้องโทนสีครีม พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศ ห้องนอนห้องที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ และห้องนอนสุดท้ายจะพิเศษหน่อย ตรงที่ว่ามีห้องน้ำส่วนตัว ประตูห้องน้ำจะเป็นกระจกเบลอแบบบานเลื่อน ห้องน้ำนี้พื้นปูด้วยกระเบื้องลายโทนสีเทา ผนังกุตกแต่งกระเบื้องสีขาว แทรกด้วยกระเบื้องสีดำ บางส่วนปิดขอบด้วยโมเสกสีดำ และยังมีช่องหน้าต่างเพื่อให้ระบายอากาศ อีกมุมหนึ่งของห้องน้ำ และห้องที่สองจะมีการตกแต่งออกแบบคล้ายๆกับห้องแรก ในส่วนของห้องครัวมีการติดตั้งเคาน์เตอร์ติดผนัง กุตกแต่งด้วยกระเบื้องสีขาว บริเวณใต้เคาน์เตอร์มีช่องให้เก็บอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเครื่องครัวได้ มีพื้นที่ใช้งานได้เยอะ ส่วนมุมนี้เป็นประตูทางเข้าออก อีกทางสำหรับไปยังบริเวณหลังบ้าน และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับรายละเอียดของบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมระเบียงบ้าน งบในการก่อสร้างประมาณ แปดแสนแปดหมื่น บาท สร้างอยู่ที่จังหวัดเชียงราย โดยทีมงานห้างหุ้นส่วนจำกัด สิงห์สยามก่อสร้าง เพื่อนๆสามารถนำเอาไอเดียหรือแบบห้องในส่วนที่ชอบนั้น ไปปรับปรุงหรือไปประยุกต์ใช้กับบ้านเราที่มีอยู่ หรือบ้านที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจไม่ใช่น้อยเลยนะคะ สำหรับวันนี้บ้านในฝันก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ